พ้นกล่าวหลักการนโยบายและโครงการของไลออนสากลค่ะ
นะครับท่านพลเรือตรี เพื่อนสมาชิกและก็แขกผู้มีเกียรติทุกท่านครับครับสำหรับสโมสรไลออนของเรานะครับ ก็คือองค์กรการกุศลอย่างหนึ่งที่รวมตัวทางธุรกิจ เพื่อที่จะมาทำกิจกรรมดีๆให้กับชุมชนและกับสังคม โดยเรามีสมาชิกหรือสโมสรเนี่ยกระจายอยู่ทั่วโลกนะครับกว่า 200 ประเทศทั่วโลก โดยเฉพาะในประเทศไทยเนี่ยเราแบ่งออกการบริหารออกเป็น6ภาค โดยภาคสามหนึ่งสี่ของเราจะดูแลในพื้นที่ของ ภาคตะวันออกนะครับ
ด้านล่างเวทีนะคะ
เรียนเชิญ
พัฒนชัย เฉลิมวรรณ์ ผู้อำนวยการโรงพยาบาล ศึกษาหลักสูตรบริหาร ระดับสูงในประสงค์เพื่อให้ผู้ป่วยที่ยังตกค้างรอคอยการผ่าตัดต้อกระจกได้รับการผ่าตัดให้รวดเร็วขึ้น ลดระยะเวลาการรอคอยเพื่อน้อมถวายเป็นพระราชกุศล แล้วจัดหน่วยแพทย์เคลื่อนที่จักษุแพทย์และพยาบาลผู้เชี่ยวชาญมาช่วยเหลือในการผ่าตัดต้อกระจก ในวันดังกล่าวนี้ สำหรับผู้รับผิดชอบโครงการ หลักที่ 3 ซึ่งเป็นการทำกิจกรรมรุ่น บัดนี้ได้เวลาสมควรแล้วกรุณากล่าวเปิดโครงการ ผ่าตัดศึกษา 28 กรกฎาคม
ตรีเขาชีจันทร์ นายกสโมสรไลออนสัตหีบชลบุรี ประธานนักศึกษาหลักสูตรนักบริหารระดับสูงในกระบวนการยุติธรรมศาลปกครอง รุ่นที่ 3 คณะทำงานโรงพยาบาลสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ โรงพยาบาลบ้านแพ้วโรงพยาบาลสัตหีบกม.10 และผู้เข้าร่วมพิธีทุกท่าน จากคำกล่าวรายงานของท่านนายกสโมสรไลออนสัตหีบชลบุรี โครงการดังกล่าวที่ได้ดำเนินการจัดกิจกรรมอย่างต่อเนื่องจากปีที่แล้วนั้น นับว่าเป็นประโยชน์อย่างยิ่งต่อประชาชน ที่ยังขาดโอกาสในการเข้าถึงการบริการสาธารณสุข เป็นการเพิ่มโอกาสให้กับกลุ่มผู้ป่วยต้อกระจกที่รอคอยในการผ่าตัด โรงพยาบาลสมเด็จพระนางเจ้าจัดงานในครั้งนี้ และหวังเป็นอย่างยิ่งว่าขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัย และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในศาสนาราชินี ได้โปรดดลบันดาลประทานให้กับผู้ป่วย ผู้สูงอายุที่มีปัญหาด้านการมองเห็น เพื่อเป็นการเฉลิมพระเกียรติ 8 ณ บัดนี้
ส่วนนี้จะเป็นเงินสนับสนุนการจัดโครงการในครั้งนี้นะคะ
หนึ่งสอง หนึ่งสอง สาม
ค่ะขอเสียงปรบมือค่ะ
หนึ่งสองสาม สองสาม หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม สาม
ค่ะสำหรับมูลนิธิโรงพยาบาลสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ได้มอบเงินอีกหนึ่งจำนวนก็คือ
เรียบร้อยครับ
40,000 บาทให้กับ